ชื่อเรื่องแมวบนระเบียง ชายหนุ่มชื่อ พานุ อาศัยอยู่ชั้น 23 ของคอนโดสูงกลางกรุงชีวิตของเขาเรียบง่าย แต่เงียบเหงาเขาไม่ชอบเสียงดังไม่ชอบผู้คนและไม่ชอบสัตว์โดยเฉพาะแมว ทุกค่ำคืนพานุมักจะออกมายืนที่ระเบียงดื่มกาแฟและมองลงไปยังเมืองเบื้องล่างอากาศเย็นลมโชยและความเงียบงันเป็นสิ่งเดียวที่เขาต้องการแต่ความสงบของเขากลับถูกรบกวนซ้ำๆจากแมวสีดำตัวหนึ่งที่ชอบกระโดดมาจากระเบียงห้องข้างๆเดินเฉียดผ่านเขาอย่างไม่สนใจอะไรและมันมักจะเหลียวมามองเขาด้วยดวงตาสีเหลืองแหลมคมราวกับดูถูก วันหนึ่งเขาหงุดหงิดเป็นพิเศษหัวเสียจากงานโทรศัพท์เสียไฟกระพริบไม่หยุดและสุดท้ายแมวตัวเดิมก็กระโดดมาอีกครั้งมันเดินผ่านอย่างเคยแต่คราวนี้พานุเดินเข้าไปใกล้แล้วใช้มือผลักหน้าต่างกระจกบานเลื่อนแรงๆเสียงโครมกับเสียงฟุบตามมาแมวหล่นหายลงไปในความมืดเขาไม่เห็นมันอีกเขายืนอยู่นิ่งๆก่อนจะหันกลับเข้าห้องพึมพำหมดเรื่องสักทีแต่คืนต่อมาตอนเที่ยงคืนพอดีขณะที่เขากำลังจิบกาแฟเช่นเคยเสียงกระแทกเบาๆก็ดังขึ้นที่ระเบียงแมวสีดำตัวเดิมมันกลับมามีรอยแผลถลอกที่ขาดวงตายังสีเหลืองเหมือนเคยแต่มันจ้องเขานิ่งขึ้นและมันเดินผ่านเขาช้าๆก่อนจะหายไปตรงมุมระเบียงวันต่อมามันก็มาอีกและอีกวันและอีกวันพานุเริ่มนอนไม่หลับเสียงฝีเท้าเล็กๆดังที่ระเบียงทุกคืนแม้เขาจะล็อกหน้าต่างแน่นหนาแมวก็ยังมาบางคืนมันมานั่งเฝ้าอยู่ตรงกระจกมองเขาด้วยสายตาเหมือนเคียดแค้นมีเลือดซึมจากขาบางครั้งมีเศษกระดูกโผล่จากรอยแผลพานุเริ่มฝันถึงการตกจากที่สูงเสียงแมวร้องครวญครางและเสียงกระดูกแตกดังชัดเจนในหูหลายวันมานี้พานุนอนไม่เป็นเวลาเขาใช้กาแฟเข้มข้นกลบร่างกายที่อ่อนล้าแต่ใจยังไม่เคยหลับจริงยิ่งค่ำคืนยิ่งยาวนานในหัวมีแต่เสียงฝีเท้าเล็กๆดังวนอยู่ที่ระเบียงเขาพยายามไม่มองพยายามไม่ฟังแต่แมวดำนั่นยังมาทุกคืนเที่ยงคืนตรงเหมือนมันตั้งใจคืนนี้ก็เช่นกันเขาปิดไฟทั้งห้องนั่งอยู่ในความมืดเปิดม่านเพียงเล็กน้อยให้มองเห็นเงาระเบียงใต้แสงไฟถนนด้านล่างเวลาผ่านไปช้าเหมือนน้ำหยด 23:59 นาทีเคกลืนน้ำลายเหนียวข้นพอเข็มวินาทีแต่0 นาฬิกากึกเสียงบางอย่างกระแทกที่หน้าต่างเบาๆแล้วก็มีฝีเท้าเล็กๆเดินลากผ่านช้าหนักเหมือนเท้าที่ขาหักเขาหยิบมีดปอกผลไม้ในครัวมาถือแน่นแม้ไม่รู้จะเอาไปทำไมเงาแมวค่อยๆปรากฏที่กระจกมันยืนจ้องหน้าเขาจ้องนานจนพานุเริ่มใจสั่นมันไม่หลบตาเลยดวงตาสีเหลืองเหมือนมีไฟ ในแสงมัวซัวเขาเห็นใบหน้าของมันแตกต่างออกไป เนื้อปูดบวมขนหลุดเป็นหย่อม และกรงเล็บที่ยื่นออกมายาวผิดธรรมชาติ มึงต้องการอะไร ภานุพึมพำน้ำเสียงสั่น จู่ๆเสียงแมวร้องเบาๆก็ดังขึ้นในหัวไม่ใช่หูในหัว เสียงครางแหบพร่าเหมือนเสียงจากบางสิ่งที่ตายไปแล้ว เขาวิ่งออกจากห้องไปที่ระเบียง เปิดหน้าต่างพยายามไล่มันอีกครั้ง แต่ไม่มีแมว มีแค่ลมเย็นเยือกและความเงียบ แล้วเขาก็หันกลับ และเห็นแมวตัวเดิมยืนอยู่ในห้องของเขา มันไม่ควรเข้ามาได้ ประตูกระจกปิดแน่น แต่แมวกลับอยู่ข้างใน มันเดินช้าๆเข้ามาใกล้ ใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้น พร้อมเสียงกระดูกกลั่นเบาๆทุกครั้งที่มันก้าว ดวงตาสีเหลืองจ้องเขาจนเขาหยุดหายใจ และภาพตัดขาด เช้าวันรุ่งขึ้น มีคนพบร่างของภานุอยู่ล่างคอนโด นอนหงาย แขนบิดผิดรูป ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยข่วนร่องลึกยาวเหมือนกรงเล็บ และที่ข้างร่างของเขา มีแมวดำตัวหนึ่งนั่งอยู่ จ้องขึ้นไปอย่างชั้น 23 ก่อนจะค่อยๆหายเข้าเงามืด